บริษัท kenyaku ต้องบอกว่าเป็นบริษัท OEM ที่ผลิตอาหารเสริมเจ้าแรกๆ เขาบอกว่าสามารถเดินเข้าไปในโรงงาน OEM แล้วก็บอกเลยว่าอยากได้สูตรนี้ผลิตให้หน่อย
ไม่ใช่ว่า Product ดีแล้วจะขายได้ การวางแผนการตลาดที่ดีเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไปครึ่งทางละ
สูตรเดียวกันมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสำเร็จกว่าเขา ความยากของการเข้ามาบริหารธุรกิจครอบครัวคืออะไรคะ
เรื่องความไว้ใจนะครับ การบริหารโรงงานไม่เหมือนกับการบริหารด้านการขายนะ ถ้าพนักงานมี skill มีความรู้ที่เพิ่มขึ้น อัตราการผิดพลาดจะน้อยลง
ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมและสุขภาพเติบโตในประเทศไทยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะ คนไทยต่างเสาะแสวงหาวิธีการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดี และโดยเฉพาะผู้หญิงเรื่องของความงามความอ่อนเยาว์เนี่ยสำคัญมากๆ จึงไม่แปลกนะคะว่าในตลาดบ้านเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ทั้งเรื่องของสกินแคร์หรือว่าอาหารเสริมเกิดขึ้นมากมาย แล้วก็มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด มีการโฆษณากันอย่างโอ้โห ทิ้งโปรโมชั่นกันแบบไม่เกรงใจกันเลย แต่ว่าธุรกิจหนึ่งค่ะที่มีความสำคัญในอุตสาหกรรมนี้ก็คือธุรกิจ OEM หรือว่าธุรกิจที่ผลิตอาหารเสริมและยา ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามีหลายเจ้ามากๆ วันนี้นะคะปริ้นจะพาทุกคนไปพูดคุยกับ ซี อี โอ ธุรกิจ OEM ผลิตยาและอาหารเสริมเจ้าแรกๆในประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือคุณพีรภพแห่ง kenyaku ค่ะ กว่าที่บริษัทจะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จมาถึงตอนนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของความเก๋าแล้วก็เรื่องของประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปีนะคะ แต่เคล็ดลับที่จะทำให้อยู่ได้ในอุตสาหกรรมนี้จะต้องทำอย่างไร ไปพูดคุยกับเขากันนะคะ คุณพีรภพค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ปรินก็มาถึงแล้วนะคะ บริษัท kenyaku ประเทศไทยจำกัดนะคะ ธุรกิจ OEM ผลิตยาและอาหารเสริมครบวงจรเนี่ยค่ะ อยู่ในซอยลาดพร้าว เก้าสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยปรินมีนัดกับคุณพีรภพนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าโรงงานผลิตอาหารเสริมที่นี่เนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าที่เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆนะคะ ที่ผลิตในเมืองไทย กระบวนการเขาเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกันนะคะอ่ะคุณพีมาพอดีค่ะ
อ่ะคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพีค่ะ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยววันนี้คุณพีจะพาไปดูอะไรบ้างคะเนี่ย
วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูโรงงานอาหารเสริมของทางเคนยากุนะครับว่าข้างในเราจะมีอะไรบ้างก็จะมีเรื่องขั้นตอนการผลิตต่างๆจนสู่เอ่อ
ค่ะ อ่า อ่า
เอฟจี
ค่ะ
ต่างๆนะครับ
ได้เลยค่ะ งั้นไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ปรินก็มาอยู่ในโรงงาน kenyaku แล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี
ใช่ครับ ครับตอนนี้ก็เข้ามาสู่โรงงานอาหารเสริมเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นโรงงานที่ควบคุมด้านอากาศนะครับ
<laughs> ค่ะ อ่า
ก็สังเกตได้ว่าจะเป็นผนัง พี ยู ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นห้อง
ค่ะ
clean room นะครับ
นี่เราต้องเปลี่ยนชุดต้องใส่กันขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะเรา กังวลเรื่องการปนเปื้อนมากนิดนึง
เห็นว่าถ้าเป็นชุดของ ซี อี โอ เนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่น จะเป็นสีนี้แล้วมีแล้วมีป้ายชื่อของคุณพีด้วย
<laughs> แค่สี <laughs> เป็นตัวบ่งบอกเฉยๆครับว่ามาแล้วนะมาตรวจแล้วนะ
แสดงแสดงแสดงว่าถ้าถ้าสมมติว่าวันไหนคุณพีมาตรวจโรงงานเนี่ยทุกคนก็เห็นเอาสีเขียวชุดสีเขียวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วคุณพีมาแล้ว
ค่ะ แล้วโรงงานนี้นี่คือเขาเขาเรียกว่าจะผลิตแบบตลอดเวลาเลยไหมคะ หรือว่าแล้วแต่ช่วงที่มีออเดอร์
โอ้ เลยถ้ามีออเดอร์มาหลังๆนี่ผลิตเช้ายันดึกเลยก็ว่าได้ครับถ้าส่วนของวัตถุดิบเนี่ยก็เราจะมาเข้าในส่วนของ
ค่ะ
quarantine ก่อน ตรวจเช็คทุกความพร้อมว่าวัตถุดิบเนี่ยตรงถูกต้องไหม ตรวจสอบถูกต้องผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานแล้วก็จะเข้าสู่โกดัง raw mat นะครับเตรียมพร้อมผลิตต่อไป
ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนในส่วนของโรงงานตัวผลิตนะครับ ตั้งแต่นำผงมาชั่ง ชั่งเสร็จแล้วก็นำไปแปรรูปนะครับ
ค่ะ
จะ mix premix อะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในขั้นตอนเอ่อผสม
อืม
พอผสมเสร็จก็จะแยกไปตามขั้นตอนครับว่าลูกค้าต้องการอะไรต้องการเป็นเม็ด
อืม
แท็บเล็ตต้องเป็นแคปซูลต้องเป็นผงชงดื่มอะไรเงี้ยก็จะแยกไปตามลายนะครับ
อ่ะคุณพีคะแล้วนี่คือห้องอะไรคะ
อ๋อ นี่คือห้อง film coating ครับ ถ้าเกิดจะทำไมต้องมีการ
ค่ะ
film coat ลักษณะของเม็ดยาแท็บเล็ตนะครับ
อืม
ถ้าเกิดเป็นเม็ด plain เนี่ย
ค่ะ
ต้องการเพิ่มสีสัน หรือต้องการเพิ่มความเรียบเนี่ยก็
อ๋อ ค่ะ
ส่วนของเครื่องจักรตัวนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวเพิ่มสีสันให้กับตัวเม็ดยา
อืม อันนี้คือตัวเม็ดเม็ดของยาเนาะ
ใช่ครับลักษณะของเครื่องคือ เราจะต้องทำการกลิ้งเม็ดยาตลอดเวลานะครับ เพื่อให้เม็ดยามันไม่ก็เรียกชุ่มน้ำแล้วก็ส่วนของ spray gun นี่ก็จะพ่นสีลงไป
ค่ะ อืม อ
ค่อยๆเคืลือบฉะนั้นการใช้แรงลมที่พอเหมาะ
ม
การใช้น้ำยาที่พอเหมาะกับ
อืม ค่ะ
บวกกับลมร้อนมันจะเป็นลมร้อนวิ่งผ่านนะครับ
ค่ะ
อุณหภูมิทุกอย่างต้องพอเหมาะทุกอย่าง สีสันที่ออกมาจะได้สวยงาม
อืม
แล้วก็ไม่มีการ
ค่ะ
crack เกิดขึ้นครับ
โรงงานผลิตยาและอาหารเสริมของ kenyaku เนี่ยมีเรื่องของการควบคุมมาตรฐานยังไงบ้างคะ
ผมมองว่าการปนเปื้อนเป็นสิ่งสำคัญ มาตรฐานพวกนี้สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นลักษณะของโรงงานเนี่ยเองเนี่ยผมออกแบบมาให้มีการป้องกันการปนเปื้อนมากที่สุดนะครับ ห้องหับต่างๆเนี่ยก็จะมีการแบ่งโซนอากาศชัดเจนนะครับ ถ้าเราไม่ไม่มีมาตรฐานตรงนี้รองรับเนี่ยการผลิตยาที่ได้มาตรฐานหรือมีคุณภาพต่อผู้บริโภคเนี่ยเอ่อเราเล็งเห็นเป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้นต้องผิดพลาดไม่ได้
ค่ะ
ธรรมดานะครับมาตรฐานของโรงงานอาหารเสริม
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมองว่าผนัง clean room พวกนี้อาจจะเป็นสิ่งไม่จำเป็น แต่ผมมองว่าตั้งแต่บิวโรงงานมาผมว่าเน้นลงทุนในส่วนของมาตรฐานเป็นหลักครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นผนัง clean room
ใช่ครับก็ก็สังเกตว่ามันจะไม่ไม่จะไม่มี curve มาก จะเป็นผนังเรียบไปจนถึงพื้น
อ๋อ ค่ะ
ลักษณะคือเราจะทำความสะอาดได้ง่ายครับ ไม่เก็บฝุ่น
อ๋อไม่เก็บปูน
ใช่เรานำส่งสู่ลูกค้าครับ
ค่ะ โอ้โหเมื่อกี้เราได้ไปดูโรงงานนะคะของเคนยากุแล้วเรียกได้ว่าครบวงจรจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
ความสำเร็จของ kenyaku ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณพี
พูดถึงความสำเร็จก็ที่ใกล้ๆนี้เลยครับ ก็ได้รับรางวัลในส่วนของ เอส เอ็ม อี National Award ครับครั้งที่ สิบสี่
ค่ะ
มานะครับ ก็เป็นที่ภูมิใจนะครับของบริษัทว่าการที่เราทำมาตรฐานต่างๆมาเนี่ยได้รับการยอมรับจากภาครัฐนะครับ ว่าเล็งเห็นว่า มาตรฐาน ไอ เอส โอ ต่างๆ เอ ซี พี ต่างๆเนี่ยเราเราเราทำให้ภาครัฐเห็นว่าเราทำจริงแล้วก็มีมาตรฐานออกมาครับ
บริษัท kenyaku ต้องบอกว่าเป็นบริษัท OEM ที่ผลิตอาหารเสริมเจ้าแรกๆใช่
จริงๆจะเรียกว่าเป็น OEM ตั้งแต่ผลิตยารุ่นแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับก็จนมาถึงปัจจุบันก็เป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมรุ่นแรกๆเหมือนกันครับที่นำในด้านของมาตรฐานนะครับเพราะเราโตมาจากยานะครับฉะนั้นเรื่องคุณภาพและมาตรฐานเราจึงเน้นหนักไปทางด้านนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ความท้าทายค่ะณปัจจุบันนี้มีโรงงานผลิตอาหารเสริมเยอะมากในประเทศไทยที่ผ่านมาเราเจอความท้าทายอะไรบ้างไหม
โอ้ ลาย <laughs> เขาเรียกว่าลายเล็กลายน้อยลายใหญ่หน้าเก่าหน้าใหม่นี้
อ๋อ
ขึ้นมาเยอะเลยครับฉะนั้นเนี่ยการขายแบบเก่าๆก็ไม่ใช่ละฉะนั้น
ค่ะ อืม
สิ่งหนึ่งที่ควรจะประกอบเข้าไปเพิ่มเติมก็คือเรื่องการให้คุณค่าของ Product ที่เราปล่อยไปให้ลูกค้าการให้ข้อมูลเชิงลึกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แนวทางการให้คำปรึกษาด้านการตลาดที่ครบวงจร
สมมุติว่าปริ้นอยากจะเป็นเจ้าของอาหารเสริมเจ้าของแบรนด์เขาบอกว่าสามารถเดินเข้าไปในโรงงาน
ครับ
OEM แล้วก็บอกเลยว่าอยากได้สูตรนี้ผลิตให้หน่อยอันนี้ถูกไหมคะ
อ่าใช่ครับจริงๆ
อ๋อ
จะตัวเปล่าๆเลยก็ได้นะครับว่าเออแบงค์เลยไม่มีความคิดเลยช่วยหน่อยแต่อยากขายมีมีจุดการขายตรงนี้ได้ครับเข้ามาปรึกษาได้เลยโทรก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อื ม ถ้าสมมุติว่าปริ้นแบบว่าไปเห็น เอ่อแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วเขาทำอาหารเสริมซึ่งแบบโอ้โหทุกคนบอกว่าดีมากกินแล้วดีขอก๊อปปี้สูตรแบบแกะสูตรมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโรงงาน OEM เขาทำด้วยไหมคะเนี่ย
เออส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่อิงทางด้าน
ค่ะ
ศีลธรรมหรืออะไรนะครับผมมองว่า
ค่ะหรือว่าลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย
ลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยเขาก็เขาก็รับทำนะครับก็เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยก็ก๊อปได้แต่ผมมองว่าการให้ความสำคัญกับ
อืม
Product ของเราเนี่ยเป็นสิ่งแรกๆที่เราควรมี
อื
การวางตลาดเนี่ยควรมีตั้งแต่ต้นไม่ใช่การ
ม แค่ไปก๊อปปี้
เอ่อ copy and paste มาถูกไหมครับควรจะเน้นว่ามีแนวทางของตัวเองในการในการส่งผลิตภัณฑ์ของตัวเองกันนะครับอืม
ค่ะ ใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราจะไปก๊อปปี้สูตรของแบรนด์หนึ่งแล้วเราเอามาขายอะสูตรเดียวกันมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสำเร็จกว่าเขาถูกไหมคะมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างอะคะ
ใช่ การตลาด การตลาดหลายๆทางคือเขามีการวางแผนมานะครับไม่ใช่ว่า
เออ ค่ะ
Product ดีแล้วจะขายได้การวางแผนการตลาดที่ดีเนี่ยมันจะก็เรียกว่า
ค่ะ
ประสบความสำเร็จไปครึ่งทางละ
เหรอคะ
อีกครึ่งทางก็คือตัว Product ที่ดีมีคุณภาพถูกไหมครับเวลาผู้ประกอบการอ่ะเราส่ง
อืม
Product ที่ ทำให้เขาหยิบของเราไปรับประทานแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งก็คือเขาเขารับประทานแล้วเขาได้ผลเห็นผลจริงการกลับมาซื้อซ้ำของลูกค้าคือ จุดสำคัญใช่ครับ
สำคัญมาก สร้าง loyalty
ใช่ครับการลงทุนในด้านของอาหารเสริมเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงนี่ก็หลายเปอร์เซ็นต์ในในแคปนี้นะครับผมมองว่าผู้ที่ลงทุนก็สนใจที่จะมาเป็นเจ้าของกิจการในกลุ่มของอาหารเสริมมากขึ้นแต่ด้วยความที่บางท่านหรือบางผู้ประกอบการยังไม่เข้าใจถึงตลาดอาหารเสริมนะครับเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เลยมีการวางแผนผิดพลาดบ้างหรืออะไรพวกนี้
อ๋อ
จริงๆก็มองว่าในช่วง สองสาม ปีหลังมาเนี่ยหรือช่วงโควิดเนี่ยครับทางบริษัทเลยก็มีนโยบายที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ ให้คำปรึกษา
ผู้ประกอบการใช่เรื่องเรื่องการให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะครับว่า
ค่ะ
way ที่คุณจะไปหรือทิศทางที่คุณจะไปของการตลาดเนี่ยไปทางไหน
kenyaku เนี่ยจริงๆก็คือ สี่สิบสี่ ปีแล้วถูกไหมคะคุณพีแล้วคุณพีก็คือถือว่าเป็น
ใช่ใช่ครับผม
Gen สอง ที่เข้ามาบริหารจัดการ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวขอย้อนกลับไปก่อนตั้งแต่ช่วง สี่สิบ ปีที่แล้วนี่คือเป็น Gen ของคุณปู่
ถูกต้องครับก็
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยครับก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทางไทยเราเนี่ยนำเข้ายาค่อนข้างเยอะนะครับคุณปู่ท่านก็เลยเล็งเห็นว่าตลาดตอนนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้บริโภคเนี่ยใช้จ่ายกับเรื่องหยูกยาเนี่ยเยอะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนที่จะมีโรงงานผลิตยาในประเทศที่ทำให้ต้นทุนที่เหมาะสมกับผู้บริโภคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ควรมีก็เลยก่อตั้งในส่วนของโรงงาน kenyaku ขึ้นมาครับโดยร่วม
อืม
หุ้นกับผู้ร่วมหุ้นชาวญี่ปุ่นนะครับ
อ่าถ้าย้อนกลับไปก็คือ เจนแรกคุณปู่เข้ามาบริหารจัดการนะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเข้ามาบริหารกิจการตรงนี้ได้ยังไง เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน คือถูกวางตัวให้เข้ามาบริหารตั้งแต่แรกเลยไหมตั้งแต่เด็กๆเนี่ย
ก็ไม่เชิงว่าวางตัวนะครับเรียกว่าทำความรู้จักบริษัทตั้งแต่เด็กๆดีกว่า
ค่ะ อ่า
สมัยเด็กๆก็จริงๆมันไม่มีที่เล่นเยอะเหมือนสมัยนี้นะครับก็คุณพ่อคุณแม่ก็ท่านก็พามาเล่นมามารู้จักอะโรงงานผลิตนะ
ค่ะ <laughs> ตอนนั้นคิดไหมมีความฝันไหมว่าอยากจะเข้ามาแบบช่วยคุณปู่นะโตขึ้น
โอ้ถ้าเด็กๆก็ยังไม่มีความคิดด้านนี้หรอกครับใช่แต่ก็ยังไม่คิด
เอายังไม่คิดเหรอ <laughs> ตอนเด็กๆอยากเป็นอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นโอ้ก็ไม่พ้นทหารตำรวจอะไรใช่ไหมยุคนั้นนะครับยุคนั้นนะครับอันนั้นคือเด็กจริงๆนะแต่พอเข้าเออเราก็เข้ามา
อ่าค่ะ ค่ะค่ะ เริ่มโตขึ้น
เรื่องมหาลัยเข้ามาเนี่ยก็ได้รู้ว่าสิ่งที่ฝันไม่ใช่สิ่งความเป็นจริงในสิ่งที่คิดเนาะ
อืมตอนนั้นไปเรียนอะไรคะ
ตอนนั้นก็ไปเรียนอาร์ตครับไปเรียนอาร์ต
ไปเรียนด้านอาร์ต ด้านศิลปะเลยเหรออุ้ยเหมือนก็ฉีกไปจากสิ่งที่ทางทางบ้านทำอยู่เลย
ใช่ด้านด้านศิลปะเลย ใช่ใช่ครับแต่แต่คุณปู่ท่านก็ให้โอกาสนะได้เรียนรู้ชีวิตนะครับเราเลยมองว่าถ้าตรงนั้นมันไม่พอเนี่ยพอมันไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหันมาศึกษาด้านบริหารต่อก็คือเราไปอบรมต่อไปศึกษาไปเรียนต่อด้านบริหารเพิ่มเติมนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ อืม
ก็ด้วยความที่คุณปู่ท่านสนับสนุนอีกแล้วก็ได้มาถึงจุดนี้ว่า
ค่ะ อ่า
อ่ะถ้าเกิดเราลองเราไปได้เรียนได้รู้ได้ทบทวนเนี่ยก็ลองมาใช้กับ
ค่ะ
บริษัทจริงของเราดูซิว่าได้บริหารตรงไหนก็ได้เริ่มตั้งแต่โกดัง
ไปทำโกดังก่อนทำอะไรคะ
ใช่โกดังครับ เกิดกับบริหารโกดังของบริษัทนะครับแล้วก็
อืม บริหารสินค้าในโกดังอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็เราได้จากพระเจ้าปู่เนี่ยไปมีส่วนในการนำเข้าวัตถุดิบด้วย
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีอาหารเสริมเนาะ เพราะว่าอาหารเสริมนี้มาเริ่มต้นในยุคของคุณพี
ใช่ ใช่ใช่ครับตอนนั้นเป็น
ค่ะ
เอฟ จี ซะส่วนใหญ่แต่คราวนี้พอเราได้ติดต่อซัพพลายเออร์จากต่างประเทศฮะเราก็เข้าใจมากขึ้นว่าเอ๊ะเอ่อเรื่องโสมหรืออะไรเนี่ยสารสกัดเดี่ยวอ่ะมัน
ค่ะ อืมอืม
มันควรจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะ
ค่ะ
เราลองทำสูตรตำรับไหมในอาหารเสริมหนึ่งเม็ดเนี่ยครับมันจะมีหลายๆมีจะมีหลายๆตัวที่ผมเรียนไปก็คือเราลองทำตรงนี้วิจัยมันออกมาขึ้นมาเนี่ยแล้วลองนำเสนอลูกค้าสิเราเราเป็นไปได้ไหมแล้วตอนนั้นพอดีพอดีว่าลูกค้าบริษัท
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็ม แอล เอล
M เอ็ม แอล เอ็ม
ใช่เขามาสนใจครับ
อืม
แล้วประกอบกับช่วงนั้นว่าคนไม่เคยรับประทานโสมสกัดด้วย
ค่ะ ค่ะ
บวกไปหลายๆอย่างตอนนั้นผมใส่หลายๆตัวลงไปนะถั่งเช่านะปัก
ค่ะ อือหือ
เอ่อปลายปาร์คอะไรพวกนี้ด้วยก็คือบำรุง
อืม
ครบวงจรเลยเจ็ดหลายด้านเลยเจ็ดตัว
แสดงว่าการบุกเบิกในกลุ่มของอาหารเสริมช่วงที่ทางคุณพีเนี่ยเริ่มเข้ามาบริหารจัดการก็คือเริ่มจาก แอล เอ็ม เอ็ม แอล เอ็ม ก่อน เป็นลูกค้ากลุ่มแรก
ใช่ครับ กลุ่มแรกๆเลยที่พอเราก่อตั้งเอ่อพอเราก่อเอ่อเริ่มมีโรงงานอาหารเสริมเนี่ยครับก็คือเป็นกลุ่มแรกๆเลยที่เข้ามา
ๆค่ะ ค่ะ
support เราตรงนี้นะครับเป็นคู่ค้าจนถึงปัจจุบันด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ตอนที่เข้ามารับช่วงต่อนะคะ มีแนวคิดอะไรที่เราอยากจะเอามาปรับใช้ในองค์กรที่ฉีกไปจากสิ่งที่คุณปู่เคยทำไหมคะ
เรื่องการบริหารคนครับ
ค่ะ
อันนี้หลักๆเลยผมผมมองว่าการบริหารคนเจนใหม่ๆเนี่ยซึ่งบางที รุ่น Baby Boom หรือรุ่นคุณปู่ท่านอาจจะไม่เข้าใจบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องจัดการเรื่องเรื่องคนเป็นสัดส่วนใหญ่การบริหารโรงงานไม่เหมือนกับการบริหารด้านการขายนะครับซึ่งคุณปู่ท่านอยู่การขายมาก่อนฉะนั้นการบริหารคนโรงงานเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ต้อง take action ในส่วนของ การพัฒนาคนพัฒนาองค์ความรู้การพัฒนา
ค่ะ
skill อะไรพวกนี้ครับซึ่ง อย่างหลังเนี่ยผมจะเน้นหนักไปทางด้านการพัฒนา
อืม
skill ของบุคลากรมากที่สุดครับเมื่อก่อนอาจจะเน้นเรื่องความผิดพลาดเป็นหลักถ้าคุณผิดพลาด
ค่ะ อืม
คุณก็จะโดนในในเรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะ
อ๋อ
ลดหลั่นลงไปใช่ไหมครับก็เรื่องบทลงโทษหรืออะไรก็ตามแต่พักหลังมาเนี่ยการลงโทษหรืออะไรเนี่ยผมมองว่ามัน
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ละเราควรที่ในการพัฒนาบุคลากรเพิ่ม skill ของพนักงานมากกว่าถ้าพนักงานมี
อืม
skill มีความรู้ที่เพิ่มขึ้นอัตราการผิดพลาดจะน้อยลง
ค่ะ ที่คุณปู่ไม่เห็นด้วยมีบ้างไหมคะ
โอ้เยอะครับก็เรื่องคนเนี่ยแหละครับกลุ่มยาเมื่อก่อนเนี่ยเซลล์เขาจะวิ่งเข้าร้านขายยาเป็นหลักถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นกลุ่มลูกค้าก็จะฟัง การขายเนี่ยจาก ผู้ขายยาในร้านขายยา chain store ต่างๆแต่สมัยนี้มันไม่ใช่แค่จุดจุดเดียว
ค่ะ
แล้วที่ว่ามันเป็น channel เดียวมันมีหลาย channel มากๆเลย channel ใช่ออนไลน์ออฟไลน์อย่างพวก
ค่ะ Channel ในการขายนะอืม อืม
ตามร้านเขาเรียกว่าที่ไม่ใช่ร้านขายยาก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเข้าไปขาย
อืม
มากขึ้นเหมือนกันการที่มันเป็น channel พอมันปรับเปลี่ยนเนี่ยแนวคิดแบบเดิมถ้าไม่ปรับเปลี่ยนนะครับมันก็จะอยู่ไม่ได้ใช่ฉะนั้นแต่พูดถึงว่าแนวคิดด้านใหม่อย่างที่ผมเสนอไปก็ไม่ใช่ว่าจะถูกเสมอนะครับผมก็มีบางครั้งก็มีการวิเคราะห์ตลาดผิดพลาดเหมือนกันวิเคราะห์การบริหารงานผิดพลาดอันนี้ก็ต้องน้อมรับนะครับไม่ไม่ควรเป็นน้ำเต็มแก้วก็คือเราควรจะเผื่อไว้หน่อยประวัติการทำงานของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็มี
ค่ะ ใช่ อืม ใช่ ค่ะเขามีประสบการณ์มากกว่า
ประสบการณ์มากกว่าอยู่แล้วถ้าพอคนเราที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาก็จะมองเห็นในบางเรื่องที่
อ๋อ มากกว่าเรา
ลึกกว่าเราเราก็ต้องควรน้อมรับในประสบการณ์นั้นของเขาเข้ามาด้วยกลับกันนะครับคุณปู่ท่านเองก็เป็น
อืมอืมอืม ค่ะ
คุณท่านก็ยอมรับในส่วนของประสบการณ์ของคนรุ่นใหม่เหมือนกันว่าบางเรื่องท่านก็ไม่เข้าใจก็น้อมรับที่จะฟังว่าอ่ะสมัยนี้เขาเป็นอย่างนี้ฉะนั้นก็ควรรับฟังซึ่งกันและกันครับ
ใช่เปิดรับ อืม ความยากของการเข้ามาบริหารธุรกิจครอบครัวคืออะไรคะ
เรื่องความไว้ใจนะครับการที่เรารับฟัง ประสบการณ์จากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ เทียบกับว่าเราเราไม่ต้องไปลงทุนในส่วนเราไม่ต้องไปนั่ง หาประสบการณ์ในส่วนที่เรา ไม่ไม่เชี่ยวชาญฉะนั้นพอเรารับฟังเราเริ่มปรับเปลี่ยนแล้วเราจูน เอ่อแนวคิดใหม่กับแนวคิดเก่าหรือประสบการณ์เก่าที่เขาเคยผ่านมาเนี่ยมันจะทำให้เราต่อยอด ได้เร็วยิ่งขึ้น
kenyaku วางเป้าวางตัวเอง position เนี้ยยังไงบ้างในอุตสาหกรรมนี้
ถ้าในอุตสาหกรรมของ โอ อีเอ็ม
ค่ะ
ตอนนี้นะครับผมมองว่า การผลิตอาหารเสริมอย่างเดียวมันคงไม่พอละที่จะ ต้องเกี่ยวกับสุขภาพด้านผิวนะครับฉะนั้นเราคงต้องรวมรวมหลายๆศาสตร์เข้าด้วยกันสุดท้ายแล้วก็จะเป็นแหล่งรวมของความรู้องค์ความรู้ของด้านสุขภาพนะครับก็คือเป็น wellness hub อยู่ตรง
อืม
ก็คือเราสามารถที่จะมีความรู้ทางด้านการออกกำลังกายแล้วก็จะอยู่ตรง
ค่ะ
wellness hub ตรงนี้จะเป็นแหล่งความรู้ของด้านสุขภาพเลย
ครบวงจรเลยไหมคะ
ครบวงจรครับ
คนที่อยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจยุคนี้ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากอะไรก็แล้วแต่อยากจะฝากข้อคิดอะไรไปถึงพวกเขาไหม
ทำครับอย่านั่งคิดอย่าวิตกกังวล ต้องออกไปทำครับออกไปลงทุนออกไปทดลองสมัยนี้มีข้อมูลเยอะมากข้อมูลอย่างเดียวไม่พอครับ
อืม
มันต้องทำให้ออกมาเป็นรูปร่างให้ได้ว่าสิ่งที่เราคิดแนวทางที่จะไปมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ประสบการณ์อย่างที่ผมเรียนบอกประสบการณ์เป็นตัวผลักดันเราเสมอครับ
ค่ะ
แม้ว่าเราจะผิดพลาดแม้ว่าเราจะสำเร็จ มันจะเป็นขั้นบันไดของเราไปตลอด
kenyaku ตั้งเป้าทำธุรกิจ OEM สู่การเป็น Wellness Hub เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพให้คนไทย ไม่ใช่แค่เน้นผลกำไร ซึ่งถือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจในการทำธุรกิจยุคนี้ ที่สำคัญการยกระดับมาตรฐานการผลิตให้ปลอดภัยอีกระดับ ก็จะสามารถส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดี มีคุณภาพให้กับลูกค้าได้ และนี่คือการถอดสูตรสำเร็จจาก ซี อี โอ แห่ง kenyaku ธุรกิจ OEM เจ้าแรกๆในประเทศไทย คุณพีรภพ หานไกรพงศ์